การเดินทางสู่พื้นที่ส่วนใหญ่ทางใต้ของออสเตรเลียไปสู่เกาะแกงการู ซึ่งเปรียบเสมือนโลกที่ถูกลืม เรือข้ามฟากโมเดิร์นซีลิงทันสมัยแตกต่างไปจากเรือของผู้บุกเบิกในสมัยต้นศตวรรษที่ 18 เป็นอย่างมาก ร็อบเรเดอร์รู้สึกได้ถึงแรงกระตุ้นของวิญญาณนักสำรวจขึ้นมาทันที เมื่อเขานึกถึงสมัยที่รัฐบาลอังกฤษอนุญาตให้กัปตันแมทธิว ฟลายเดอร์สสำรวจและทำแผนที่ชายฝั่งออสเตรเลีย บนเรือหลวง Investigator นี่เอง ฟลายเดอร์สได้เป็นคนยุโรปคนแรกที่บันทึกการค้นพบเกาะขนาดใหญ่ทางชายฝั่งด้านใต้ และด้วยเหตุผลที่เห็นแจ่มชัด เขาจะตั้งชื่อเกาะนี้ว่าแกงการูไอแลนด์หรือเกาะจิงโจ้ ตอนนี้ร็อบกำลังวางแผนที่จะสำรวจเกาะแห่งนี้อีกครั้ง เกาะที่น่ามหัศจรรย์ โลกที่ถูกลืม เกาะที่ซึ่งสัตว์ที่พวกเราคุ้นเคยอย่างจิงโจ้ไม่เหมือนกับจิงโจ้ในออสเตรเลีย และแน่นอนมันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
สวยใช่ไหมครับ
Beautiful, isn't it?
เกาะแห่งประวัติศาสตร์ และความลึกลับ
This is Kangaroo Island
นี่คือเกาะแกงการูทางชายฝั่ง ทางใต้ของออสเตรเลีย
off the southern coast of Australia,
และเกาะนี้เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ
and it's the third largest island
3 ของออสเตรเลีย
off Australia,
มันเพิ่งจะเป็นเกาะ เมื่อ 7,000 ปีที่ผ่านมานี้เอง
and it's only been an island for the last 7,000 years.
รับรองว่าที่ นี่มีสัตว์ที่น่าสนใจให้เราค้นหามากมายครับ
It's got some really
ตอนปลายศตวรรษที่ 18 อุตสาหกรรมส่วนใหญ่เน้นการผลิตขนสัตว์ตามสมัยยุคมืดที่แรงงานต่างหลบหนีและกะลาสีต่างก็จากไป แต่ที่นี่เป็นที่ที่ยากและห่างไกลเกินกว่าใครจะมาถึงได้ กระทั่งต่อเมื่อทหารราบในสงครามโลกครั้งที่2มาตั้งฐานทัพที่นี่ และพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ถูกถางเตรียมพร้อมสำหรับ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบต่อชีวิตสัตว์ป่า แต่ตอนนี้มนุษย์ได้ออกไปจากที่นี่แล้ว ผู้ชายคนนี้ก็ด้วย
Yes.
ใช่ครับ
It's called a marron,
ตัวนี้เรียกว่ากุ้งมารอนครับ
and it is a
มันเป็นสัตว์ดุร้ายของเกาะ แห่งนี้
derelict of this island. It's introduced.
มันถูกนำมาที่นี่ครับ
Now see if I can catch a bigger one.
เราลองดูว่าผมจะจับตัวใหญ่กว่านี้ได้หรือเปล่า
Here's a nice one.
นี่ไง ตัวนี้ละ ได้แล้ว
Uh-oh.
โอ้โห
ร็อบเลือกนี่เป็นอาหารจานใหญ่แทนอาหารชุด
เมื่อกี้ผมบอกว่าจะหาตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> นี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่ามารอนนะครับ นี่คือตัวที่ผมเห็นเป็นตัวแรก
This is the one I saw.
<laughs> แต่ว่าเอาละ <laughs> ตัวนี้ดีกว่านะ <laughs> เอาละลงไปเพื่อนยาก คงต้องปลดกระดุมอีกเม็ดเพื่อใส่มันลงไปครับ
ร็อบใช้วิธีเก็บไว้ตามเสื้อแบบชาวป่าเก็บกุ้งมารอน กับพวกเครื่องหนีบ หวังว่ามันจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
ดี
I tell you what,
จะบอกอะไรให้นะครับ สำหรับที่อุดมสมบูรณ์อย่างนี้มันไม่นานเลยครับถ้าผมจะหาอาหารเลี้ยงครอบครัว
wouldn't take me long to feed the family. And I've never seen so many
ผม ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนที่มีเจ้ายับ บี้
yabbies, you want to call them that,
ถ้าคุณจะเรียกมันอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือมารอน
name there.
มันคือ lobster ในลำธาร
In a tiny little creek like this.
เล็กๆอย่างนี้ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
This is just unreal.
มีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยครับ
เกาะนี้จริงๆแล้วมันใหญ่กว่าที่เราเห็น ดังนั้นร็อบก็เลยตัดสินใจทำสิ่งที่จำเป็นที่สุดก่อน
พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวผมพอดีเลยครับเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้ว
นักสำรวจชาวยุโรปในแรกเริ่มเชื่อว่าเกาะแห่งนี้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ได้มีการค้นพบเครื่องมือที่ทำด้วยหินและแคมป์โบราณในต้นศตวรรษที่ 19 แต่เทคนิคการบอกอายุโดยใช้ธาตุคาร์บอนแสดงให้เห็นว่าเผ่าอบอริจินได้เคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อหมื่นปีมาแล้ว แต่จู่ๆพวกเขาก็อพยพจากเกาะนี้ไป แม้ว่าร็อบจะพยายามฆ่าเจ้ามารอนโดยไม่ให้พวกมันทรมาน แต่เส้นประสาทของมันก็ยังมีปฏิกิริยาตอบสนองความร้อนจากถ่านหินในกองไฟ
กุ้งมารอนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในเกาะได้ 20-30 ปีแล้วครับ จริงๆแล้วไม่มีใครรู้นะว่าเมื่อไหร่ มันเป็นหนึ่งในกุ้งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างตัวที่เห็นนี่ก็ ถือว่าไม่เลวนะครับ แต่ผมสงสัยว่า ตอนที่เผ่าอบอริจินยังอยู่ที่นี่ในแม่น้ำมีกุ้งมารอนหรือยัง ถ้ามีทุกวันนี้เผ่าอบอริจินน่าจะยังอยู่ในเกาะนี้นะครับ ว่างั้นไหมครับ หลังจากที่ เกาะแกงการูถูกแยกออกมาจากแผ่นดิน พวกเผ่าอบอริจินก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ไม่รู้ว่าพวกเขาล้มตายกันไปหมดหรือว่าอพยพไปที่อื่น แต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่า เกาะแห่งนี้ขาดแคลนอาหาร ก่อนที่จะมีการทำไร่ทำสวน ซึ่งทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และอาหารประทังชีวิตขึ้นที่นี่ บรรดาสัตว์ทั้งหลายยังไม่มีเยอะ และดูเหมือนว่าการชลประทานมีน้ำกินน้ำใช้ มีหญ้าสำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ ทำให้มีสัตว์มากมายหลายชนิดเกิดขึ้นที่นี่ และมันก็แพร่พันธุ์ไปอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจทีเดียว เช่นเดียวกับ เจ้ากุ้งมารอนพวกนี้ ลำธารก็เต็มไปด้วยพวกมัน นี่คงเป็นวิธีที่เผ่าอบอริจินใช้มันทำอาหาร พวกเขา เดินไปตามแม่น้ำจับมาแล้วก็พูดว่าได้เวลาอาหารเที่ยงแล้ว ก็กองไฟทำเป็นชิ้นๆแล้วก็โยนลงกองไฟ ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะต้มน้ำแต่ผมไม่มีหม้อนะครับ ผมจะย่างแล้วกัน โอเค ผมว่าตัวใหญ่ได้ที่แล้วล่ะ โอ้ โอ้โหจริงด้วยนะ ส่วนหัวของตัวเล็กๆนี้มันไม่มีอะไรให้กินเลย แต่พวกตัวใหญ่จะมีเนื้ออยู่นิดหน่อยตรงหัวกับก้าม และแน่นอนครับ เนื้อส่วนใหญ่จะอยู่ตรงบริเวณหาง ซึ่งเป็นส่วนที่มีกล้ามเนื้อหัว และมันแกะยากมากครับ ผมคงต้องบีบตัวมันก่อนละ แค่บีบจากด้านข้าง คุณแค่หักมันแล้วก็เปิดออกอย่างง่ายดายครับ อย่างนี้นะครับ ดูสิครับ สวยเชียว สวยมากเลยนี่ไงครับ ตัวเดียวก็อิ่มแล้ว เยี่ยมจริงๆเลย
สำหรับร็อบบี้แล้ว กุ้งมาลอนที่ถูกนำมาและอร่อยนี้เป็นมื้อเที่ยงที่หลากหลายของเขา ในเกาะแกงการูแห่งนี้ยังมีสัตว์ป่าที่หลากหลายอีกมากมายให้ค้นหา และมันก็ไม่ยากเลยสำหรับคนป่าคนนี้
เกาะแกงการูมีตัวอีคิดน่าเยอะแยะเต็มไปหมด และถ้าจะหาสักตัวแล้วก็แค่ดูแถวๆที่คุณอยู่ว่ามีเครื่องเจาะอันจิ๋วอยู่หรือเปล่า ใช่ครับพวกมันขุดหาแมลงและปลวก พวกมันจะเจาะพื้นดิน ผมก็แค่เดินดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอสักตัวหนึ่งนะครับ
ตัวอีคิดน่าหรือตัวกินมดสไปนี่เป็นเหยื่อของพวกโกแอนนาแมวป่าและหมา แต่ไฟป่าและสภาวะแห้งแล้งต่างหากที่เป็นศัตรูตัวฉกาจทางธรรมชาติของมัน
เจอตัวอีคิดน่าตัวนึงตรงนี้ครับ พวกมันเพิ่งขุดดินฝังตัวเองลงไป พวกมัน จะขุดดินได้อย่างเหลือเชื่อมากเลยครับ เจ้าตัวกินมอสไปนี่ตัวนี้มันจับยากมากๆเลยครับ เมื่อคุณจับเท้าหลังมันได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ นี่ไงครับ <laughs> ลูกบอลสไปนี่
นี่เป็นกลไกป้องกันตัวที่มีประสิทธิภาพของอีคิดนา
นี่นิ้วเท้าของมัน ถ้าคุณดูให้ดี มันถูกสร้างให้เหมือนพลั่วจริงๆ อันนี้อยู่บนเท้าหลังของมัน และเท้าหลังอีกข้างของมันอยู่ตรงนี้ และนี่เป็นวิธีเดียวที่คุณจะสามารถจับมันขึ้นมาได้ จับที่เท้าของมัน คราวนี้ก็ดูที่เท้าหน้าของมัน ดูเท้าอันทรงพลังที่เท้าหน้าของมัน อุ้งเล็บที่คล้ายพลั่วของมัน และวิธีป้องกันตัวเองทางเดียวของมันก็คือขุดตัวเองฝังลงไปในดิน และถ้ามันไม่สามารถจะขุดดินได้ทัน มันก็จะม้วนตัวเองเป็นลูกบอลอย่างนี้แหละครับ เมื่อมีตัวเล็กๆเกิดขึ้นมา มันจะใส่ลูกมันไว้ที่กระเป๋าหน้าท้องจนกระทั่งลูกมันมีหนามขึ้น มันจะขุดอุโมงค์เอาไว้ แล้วก็ทิ้งลูกมันเอาไว้ในอุโมงค์ แล้วมันจะกลับมาทุกๆ4 หรือ 5 วันเพื่อป้อนอาหารลูกของมัน นมของมันจะออกมาจากหน้าท้อง ซึ่งมีกระเป๋าหน้าท้องอยู่ ลูกมันก็จะดูดนมแม่ด้วยลิ้น เหมือนลูกโบลิ่งไม่มีผิดเลย <laughs> ยากที่จะดูว่าตรงไหนหัวตรงไหนก้น
ตัวกินมดที่สุภาพเดินจากไปตามทางของมัน มันคงไม่ต้องเผชิญกับอะไรที่เลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว และสัตว์ประจำออสซี่อีกชนิดหนึ่งที่พบได้ทั่วไปที่นี่
ที่คุณเห็นและได้ยินอยู่นี้คือหมีโคอาล่าตัวผู้ที่กำลังบอกกับทุกๆคนว่าที่นี่เป็นอาณาเขตเล็กๆของมัน ด้วยเสียงที่มันทำอยู่ หมีโคอาล่าเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงที่สุดประจำเกาะแกงการูแห่งนี้ เมื่อปี 1926 นายพรานบนแผ่นดินใหญ่นิยมล่าเพื่อหนังของมันเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมีนักอนุรักษ์วิทยาตัดสินใจนำหมีโคอาล่าที่โตเต็มที่ 18 ตัวมาไว้ที่นี่ ทุกวันนี้ 70 กว่าปีมาแล้ว พวกมันมีอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นตัวรอบๆเกาะแห่งนี้ แล้วก็ขยายพันธุ์จากจำนวนเดิมเพียง 18 ตัวเท่านั้น
So when the
เมื่อหมีโคอาล่าถูกนำมาไว้ที่นี่ พวกมันก็เปรียบเหมือนได้มาอยู่ในร้านขนมหวาน เพราะบนแผ่นดินใหญ่ต้นยูคาลิปตัสสูง แต่บนเกาะแห่งนี้ต้นยูคาลิปตัสเตี้ยมาก ทำให้พวกมันหากินได้ง่าย พวกมันจึงขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าหมีโคอาล่าจะพบว่าภาวะต้นไม้ที่มันอยู่ตายก็ตาม
ต่อไปเป็นสัตว์ชนิดที่รอบโปรดปรานมาก มีพื้นที่ส่วนหนึ่งบนเกาะแกงการูที่มีงูเสืออยู่จำนวนมาก รอบก็เลยตัดสินใจเดินทางลัดไปหาที่นัดพบเขี้ยว เพื่อไปหาพวกงูพิษอีลาพิษหรืองูที่มีพิษร้ายแรง ชีวิตสัตว์ป่าที่ไม่ธรรมดาในออสเตรเลียมีอยู่ที่นี่มากมาย แต่การปรับตัวเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นทำให้เกาะแกงการูแห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่าทึ่งและน่าค้นหา มันเป็นการได้สัมผัสพลังจากธรรมชาติ และไม่ใช่จากธรรมชาติที่กระตุ้นให้เกิดวิวัฒนาการ
This is interesting.
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ผมเพิ่งจะย่ำไปบนทาง
Stumbled onto a limestone cave entrance.
เข้าถ้ำที่เป็นหินปูน
Too deep to go down.
แต่ยังไงมันลึกไปหน่อยที่จะลงไปโดยไม่ใช้เชือก
Wonder if any
ผมกำลังสงสัยว่าจะมีงูเสือตกลงไปในนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าเป็นงั้นจริงตรงนี้คงกลายเป็นอู่งูไปเลยครับ
No matter where I
ไม่ว่าผมจะได้ไปลงเอยที่ไหน ผมก็มักจะเพลิดเพลินกับการได้เล่นงู ที่เกาะแกงการูนี้มีงูอีลาพิดอยู่2ชนิด และหนึ่งในนั้นคืองูเสือนี่เองครับ ผมจับงูเสือครั้งแรกได้ตอนอายุ 11 ขวบ ไม่ว่ายังไง มันก็ยังเป็นงูที่น่ามหัศจรรย์มากสำหรับผม ดูหอยทากพวกนี้สิครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมีเปลือกหอยแถวๆนี้เต็มไปหมด ตอนนี้ผมมาที่นี่ได้2 ชั่วโมงแล้ว และสิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นคือที่นี่มีอาหารน้อย ดังนั้นที่นี่จึงมีงูเสือและงูอื่นๆไม่มาก และด้วยจำนวนเปลือกหอยที่มีอยู่กลาดเกลื่อนมากมายบนเกาะแห่งนี้ มันน่าจะชื่อว่าเกาะหอยทากได้เลยนะครับ และถ้างูเสือกินหอยทากแถวนี้น่าจะมีงูเสืออยู่เยอะ
สิ่งที่รอบรอคอยมานานกำลังจะมาถึง
Looks like a good looking spot.
แถวนี้เป็นจุดที่ดีมากๆใช่ไหมครับ
Could come to look.
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าคิดถึงงูได้ เป็นพื้นที่ที่ดีมากๆ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นั่นไง ดูโพรงนั่นสิครับ ใช่ เอาละ <laughs> ในนั้นมีงูเสือครับ ไม่ต้องสงสัยเลย <laughs> เห็นไหมครับ ผมบอกว่าต้องเจองูเสือในที่อย่างนี้ <laughs>
นี่คืองูเสือสีดำที่มีพิษร้ายแรงมาก นอกจากนี้มันยังเป็นที่รู้จักในนามเสือเพนินซูล่า
อย่างที่ผมบอกว่าผมต้องเจองูเสือในที่อย่างนี้ และผมก็อยู่บนเกาะนี้มาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว สามารถบอกได้ว่าบนเกาะแห่งนี้มีงูเสืออยู่ไม่ค่อยหนาแน่น อย่างที่บอกนะครับ ไม่เยอะ แต่ก็ไม่น้อย และนั่นคืองูเสือแห่งเกาะแกงการู นี่ไงครับ แม้ว่ามันมีงูเสืออยู่ไม่เยอะบนเกาะแห่งนี้ เพราะผมว่าอาหารที่นี่มีไม่เยอะพอสำหรับพวกมัน แต่ฟังดีๆนะครับ จะได้ยินเสียงนกน้อยๆอย่างพวกนกกระจิบ นกพวกนี้สร้างรังในป่า ที่นี่นกกระจิบก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนอย่างนกทะเล ซึ่งเราจะเห็นรังมันเยอะมากๆ แต่ก็ถือว่าไม่น้อยเช่นกันนะครับ ที่นี่มีลักษณะเป็นป่าพุ่มเตี้ยซึ่งเอื้อต่อพวกมัน งูเสือตอนเล็กมันจะกินสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆซึ่งมีอยู่เต็มไปหมด พอโตขึ้นมันก็จะกินนก เหตุผลที่ชอบงูเสือไม่ใช่เพียงเพราะว่าผมถูกเลี้ยงมากับพวกมันตั้งแต่เด็กๆหรอกครับ พวกมันเป็นสายพันธุ์ที่ตัวเหนียวมากๆ มันสามารถพบได้ทางเหนืออย่างบริสเบนออสเตรเลียที่ซึ่งเป็นเขตร้อน และข้างล่างทางฝั่งใต้แบบนี้ พวกมันมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่เยี่ยมจริงๆ ที่มันเป็นสีดำก็เพราะว่าที่นี่หนาวครับ อย่างวันนี้ก็หนาวเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น พวกมันก็น่าจะออกมาอาบแดด พวกมันจะอุ่นร่างกายอย่างรวดเร็วและจะดูดและเก็บความร้อนด้วย ซึ่งทำให้พวกมันไม่เกียจคร้านในวันที่หนาวๆอย่างนี้ และนี่จำเป็นสำหรับพวกมันอย่างมากโดยเฉพาะข้างล่างนี่ อย่างเจ้างูตัวนี้มันพร้อมที่จะลอกคราบแล้วสำหรับงูลอกคราบนี่คือกระบวนการหนึ่งของการเจริญเติบโต ซึ่งคล้ายๆกับขนและผมของเรา การลอกคราบนี้สำหรับงูแล้วนอกจากจะเป็นการลอกผิวหนังของมัน ยังเป็นการเปลี่ยนเลนส์ตามันด้วย ดังนั้นแม้ว่างูจะสายตาสั้น หลังจากมาลอกคราบแล้วสายตามันจะดีขึ้น เอาละครับ ผมจะปล่อยมันไปนะครับ ไปเลยจะเพื่อนยาก
เกาะแกงการูแห่งนี้ยาว 145 กิโลเมตร หรือประมาณ 90 ไมล์ และกว้าง 57 กิโลเมตร หรือประมาณ 35 ไมล์ มีชายฝั่งยาวประมาณ 509 กิโลเมตร หรือ 316 ไมล์ ซึ่งมีอะไรให้ร็อบค้นหาอีกมากมายในเกาะแห่งนี้ เกาะนี้รู้จักในนามความยินดีแห่งธรรมชาติ สัตว์ป่าที่นี่ส่วนใหญ่ยังไม่ถูกรุกรานจากมนุษย์ ตอนนี้เริ่มจะบ่ายแก่ๆแล้ว และรอยเท้าเปล่าๆบนหาดทรายที่ขาวสะอาดทำให้ร็อบต้องมองหาสัตว์ที่ดูแต่งตัวเป็นทางการอย่างนกเพนกวิน
ทุกๆคืนบนเกาะที่ชื่อแกงการูแห่งนี้จะมีนกเพนกวินเป็นพันๆเดินอยู่เต็มทางเดินแห่งนี้ เต็มหน้าผา พวกมันปีนกลับมายังรังรักของมัน
รอบกำลังรอให้มืด เพื่อที่จะได้เห็นเพนกวินพ่อแม่กลับมา และป้อนอาหารลูกเพนกวินตัวน้อยๆของพวกมัน
ตรงนี้มีรังอยู่ในโพรงหินเล็กๆนี่ด้วยครับ ผมเห็นแม่เพนกวินและไข่ของมันด้วยครับ เพนกวินตัวเมียตัวนี้ตัวเล็กมากๆ เราอย่าไปกลัวมันดีกว่านะครับ
แต่แล้วการไปหาอาหารไกลๆไม่ได้แสดงถึงสวรรค์ของอาณาจักรชีวิตสัตว์ป่าเสมอไป
อ๋อ ตรงนี้มีอีกรังหนึ่งแต่นี่กลายเป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วนี่ลูกเพนกวินที่ยังไม่เคยถูกใครแตะต้อง แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะ อดตายได้ พวกมันไม่ได้ถูกแมวป่ากิน แม้ว่านี่จะเป็นปัญหาใหญ่ ที่ได้เกิดขึ้นในเกาะแห่งนี้ เจ้านกเพนกวินตัวนี้เป็นผลกระทบจากแหล่งอาหารแมวน้ำขนยาวหรือไม่ก็จากสิงโตทะเล นั่นคือถ้าพ่อแม่ของมันถูกกินระหว่างไปหาอาหาร ซึ่งแน่นอนพ่อแม่มันจะไม่มีวันกลับมาแล้วมันก็จะต้องอดตายเป็นเรื่องของธรรมชาติครับที่ไหนมีชีวิตที่นั่นจะมีความตาย
กลางคืนมาถึงแล้ว และสำหรับสิ่งมีชีวิตอีกหลายประเภทชีวิตของมันเพิ่งเริ่มขึ้น และด้วยแสงที่ถูกกรองเป็นพิเศษทำให้เรามองเห็นนกเพนกวินน้อยสีฟ้าหรือนกเพนกวินนางฟ้าได้อย่างชัดเจนโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนมัน
เพนกวินเหล่านี้มันจะใช้เวลาทั้งวันออกไปหาอาหารในทะเลจนกระทั่งประมาณชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะมืดมันก็จะกลับมา กระโดดขึ้นไป บนหินเหล่านี้ กลับไปยังรังของมัน และป้อนอาหารให้ลูกๆและเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ฟ้าเริ่มสางมันก็จะออกไปหาอาหารตรงนั้นอีกจับปลาทั้งวัน นกเพนกวินพวกนี้เป็นพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก และมันก็ อาศัยอยู่ไกลสุดทางเหนือของเพนกวินตัวอื่นๆด้วย นกเพนกวินส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่เกือบเหมือนในทวีปแอนตาร์กติก แต่นกเพนกวินพวกนี้อาศัยในแผ่นดินใหญ่ออสเตรเลียและเกาะที่แยกออกทางใต้ และนักล่าตัวยงของพวกมันอย่างพวกแมวน้ำสิงโตทะเลและปลาฉลามที่อยู่ในมหาสมุทรนั่นแหละที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่าเพนกวิน สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือพวกมันว่ายน้ำเยอะมากในวันหนึ่งวันหนึ่งว่ายเป็นกิโลกิโลออกไปหาปลาในทะเลแล้วก็ว่ายกลับมาในตอนกลางคืนดังนั้นสัญชาตญาณในทะเลของมันคือความอัศจรรย์ที่มันสามารถกลับมาหาชายฝั่งที่ลูกมันอยู่ได้ถูก เมื่อมันกลับมาถึงชายฝั่งมันจะหาลูกของมันด้วยเสียงแต่ละตัวก็แต่ละเสียงแม่เพนกวินย่อมรู้เสียงลูกของมันเป็นอย่างดี พ่อเพนกวินก็เช่นกัน ดังนั้นลูกเพนกวินร้องพ่อและแม่เพนกวินร้องมันจะหาลูกของมันได้ด้วยเสียงครับ
เพนกวินพ่อและแม่จะเริ่มต้นการเดินทางที่แสนจะยากลำบากของมันจากทะเลขึ้นไปยังเนินเขา พวกมันรวบรวมและหยุดเดินเพื่อไซ้ขน และดูเหมือนจะสูดหายใจยาวๆก่อนที่จะถูกลูกที่หิวโหยของมันใช้ปากจิก ลูกเพนกวินกระแซะจะงอยปากของพ่อแม่มันเพื่อกินอาหาร พ่อแม่เพนกวินบางคู่ที่สามารถกลับไปยังรังของมันเพื่อป้อนอาหารลูกได้
มีตัวหนึ่งเพิ่งเจอลูกของมันที่รัง เข้าไปแล้วก็ให้อาหารลูก ผมมองไม่เห็นว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นแต่ผมได้ยินมัน มันกำลังให้อาหารลูกและอาหารอย่างดีซะด้วยครับ
การป้อนอาหารลูกๆเพนกวินทำให้รู้ว่าวัฏจักรชีวิตคงต้องดำเนินต่อไปในวันพรุ่งนี้ การกลับไปยังทะเลเพื่อหาอาหารก็เหมือนเป็นการเสี่ยงอันตรายอีกครั้ง เหตุการณ์ทางธรรมชาติตรงชายฝั่งทะเลมีนับไม่ถ้วนทั้งกลางวันและกลางคืน